เยอะ นี่นะครับแม่สุดยอดมาก เยอะ ชอบอ่ะ <laughs> รถแรงไม่แรงอยู่ที่คนขับนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมเบียร์สุรินทร์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอัปเดตบ่อครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้า คันไหนจะขึ้นก่อนกันนะครับ ไหนวะ อู้ น่าจะเจ้าโดมิเนเตอร์นะครับ จะได้ขึ้นมาก่อน คันนี้เห็นว่าผู้สาวขับได้นี่ จะได้มาหรือยังเนาะ โอ้พอดีเลยครับ เจ้าโด มาเมียโอ้ยกล้อเลย รถห้างนะครับ มีรถห้างมาด้วยหนึ่งคัน เสียงนิ่มๆครับ ให้หลุม <laughs> ไปแล้วหนึ่ง แม่มาเจอรถแรงพอดีเลยครับ ระดับปรมาจารย์ เยอะ นี่นะครับแม่สุดยอดมาก เยอะ ชอบอ่ะ <laughs> รถแรงไม่แรงอยู่ที่คนขับนะครับ พี่ใหญ่ลงไปละ นี่นะครับ อัปเดตโอ้ ขุดเร็วมากครับยอมรับว่าขุดเร็วมาก เออ บัง <laughs> โอ้โห มุมนี้ได้เลยครับ โอ้โห รถเยอะเหลือเกินครับ มาดูใครจะได้ออกตัวก่อนนะครับ เนี่ยตักพร้อมกันเลยเว้ย จะสานี่จะไวกว่านะครับ อ่ะพี่ใหญ่แต่งแล้วครับ มาเลยครับมาเลย วันนี้พี่ใหญ่มาไม่ธรรมดาครับ นี่ อ่ะโอ้เจ้าน้ำเงินมาแล้วครับ เยอะ แรงมาก เอาเรื่องอยู่ครับ โอ้โอ้ โอ้ จ้า แม่โอ้โหไปจนสุดเลยครับ อ่ะพี่ใหญ่ตั้งหลักก่อนครับ นั่นละมาเลย เยอะสุดยอดสุดยอด เยียบครับเยียบ โอ้โห เยียบอุ้ย หลับหลับครับหลับ เดี๋ยวถอยตั้งหลักก่อนนะครับ ฮึบ ฮึบ แม่ แมปมาใหม่แล้วครับเนี่ย แรงจริงๆควันดำเลย อุ้ย อุ้ย พี่ใหญ่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย พ่อ อ้าว จมฝั่งซ้าย เรียบร้อย พ่อครับพ่อ พ่อ <laughs> แม่ ไม่ไหวนะครับ พี่ใหญ่ของเรา <laughs> โชเฟอร์แมคโครยิ้มเลยครับแม่ <laughs> เดี๋ยวรอแมคโครนะครับ ต้องรอแมคโครอย่างเดียว หรือข่อยสิดันตูดให้ผมดันตูดได้ไหม พี่ใหญ่ของเรา จมแล้วครับดินมันน่วมครับ เดี๋ยวต้องรอ พี่สวายนะครับพี่สวาย พี่เจ็ดสวาย โอ้เหยียบส่งโหดมากครับ โอ้โห นี่ครับ พี่ใหญ่ถอยตั้งหลัก จมเรียบร้อย เดี๋ยวใส่ให้ เจ้าตือก่อนนะครับแล้วจะ ค่อยมาดันครับผม โอ้โห แน่นๆเลยครับ ดะเป็นบึบ เตเร็ดเต็ด ไม่เร่งไม่รีบ ไม่ขึ้น <laughs> โอ้ขึ้นครับขึ้น <laughs> แม่ เยอะ นิ่งๆครับไปแบบนิ่งๆเลย แม่ไม่ธรรมดา นะครับ ข้างบนจอดรอแล้วสอง โอเค <laughs> มาแล้วครับ พระเอกของงาน ก็แกรกก็แกรกไปแล้ว ตึม จุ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  โอเค ฮึด พี่ใหญ่ไปไหม พ้นไหม ไม่พ้นนะครับแม่ เอาไปให้สุดเลยครับ อีก นั่นเห็นไหม <laughs> ส่งถึงที่ครับ <laughs> เออ รถหล่อจอดรอแล้วครับ โอเคครับผม เคลียร์ทางเสร็จแล้วครับ เดินลงมาคืนละ จุ๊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  ปรับทางให้ครับ เสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ ลุงนกจัดการให้เลยครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ส่งท้ายกับคันขาวนะครับ นี่ นี่นะครับ นิ่มๆ เนียนๆ เลยครับ เรียบร้อย โอเคครับผม